จะเป็น อ่าวิวแบบว่าซ่องแม่น้ำทุกคนที่ว่าไล่มาประกบกันเนาะก็คือ อ่าทางนี้เป็นน้ำห้อยสล็อตบอนที่ว่าขั้วเปเมื่อกี้นี่แหละทุกคนเนาะ จะมาทางนี้แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นน้ำกูดเนาะที่ว่าไล่มาแต่พุ่นแหละเนาะไล่มาแต่ฝั่งไทยพุ่นวะหรือจังได <laughs> เพราะว่า เขตทางนี้จะติดชายแดนไทยเด้ทุกคนเนาะมันก็จะไล่มาปองใส่กันนี้เนาะจะเป็นอ่าซ่องแม่น้ำลงมาโปะกันอยู่นี้แล้วก็ ไล่ไปต่อเนาะ เอาพวกงามแท้พูดน้อยๆเนี่ยฮะมีแฟนแล้วบ่ มีแฟนแล้ว บ่ จุกันนะฮักปานนี้ต้องมีแฟนแล้วแหละนี่ อยู่ปอยังแล้ว
ปสอง
ปอซองโอ้เรียนหนังสือเก่งแท้ ผู้งามอีกเรียนหนังสือก็เก่งเนาะอยู่ปอซองแล้ว เอื้อยบ่หรือหรือหรือแม่ <laughs> เอื้อยหรือแม่ เอื้อยเนาะ โอ้ยังเป็นสาวอยู่พูดเนี่ย <laughs> หลังจากที่เฮาเบิ่งเขาเจ้าอ่า เอาขี้เหอะแล้วก็แป้งขั้วที่ว่ามันคาดอยู่หั่นแล้วเนาะทุกคนนี่คน เนาะตอนนี้บ่เฮกจะเดินทางกลับแล้วเนาะบ่เฮกจะอ่าพาทุกคนไปเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่ที่บ้านภูเลิน จักหน้อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะแล้วเราก็จะเดินทางกลับบ้านเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่าสี่โมงปลายแล้วเนาะสี่โมงแรงแล้วทุกคน สภาพเส้นทางหลังจากฝนตกก็จะประมาณนี้แหละทุกคนเนาะ ก็จะมีให้มีให้เขาเขาเจ้าอยู่บริเวณนี้เนาะ ก็ฝนตกมาแล้วก็เฮ็ดให้น้ำมันไล่มาแหละทุกคน ไล่อ่าขี้ยกขี้เนื้อไล่ขี้ฝุ่นขี้ตุ่มมาเนาะ และส่วนอ่าเส้นทางก็จะปูยางเป็นระยะทุกคนบ่แม่นว่าเพิ่นสิลงหมดเนาะ ก็ ปูมาเป็นเป็นระยะระยะมาเนาะ เดี๋ยวบ่เฮ็ดพาทุกคนเบิ่ง บรรยากาศ อ่าเส้นทาง ก่อนจะฮอดบ้านภูเลินเนาะทุกคนเส้นทางออกจากบ้านกองเทียงมาเนาะ เส้นทาง จะเปจะเพไล่สำได้เนาะ อ่าบอนที่ว่าปูย่างนี่ก็โอเคทุกคนก็บ่ถึงขั้นว่ามีปัญหาหยังไล่เนาะแต่ว่าเส้นทางบอนที่ว่า อ่าบ่ได้ปูย่างนี่นะเนาะมันก็เกิดการเซาะเจือนไล่ทุกคนเนาะก็เส้นทางมัน อ่าน้ำมันไล่มาตามห้องบ่ได้เนาะเพราะว่าดินสไลด์ลงมาทับเนาะก็เฮ็ดให้เส้นทางเปเพอ่าเป็นระยะเป็นอ่า ระยะยาวพอสมควรได้ทุกคนเนาะสำหรับเส้นทางเนาะ เช้านี้บ่ได้มาแต่ว่าบ่บ่ได้เก็บภาพเนาะแต่ว่าตอนกลับนี่บ่ได้จะเก็บภาพไปให้เบิ่งเนาะ บางบอนก็โอเคเนาะทุกคนปกติบ่มีหยังเกิดขึ้นเนาะ <laughs> แต่ว่าบอนที่ว่ามันเป็นภูเนาะ น้ำไหลลงมาแห้งเราอ่าขี้ดินมันสไลด์ลงมาครับห้องน้ำไว้มันไปบ่ได้มันก็เลยว่าตีขึ้นหนทาง แล้วก็เฮ็ดให้หนทางเปเนาะทุกคน บริเวณแถวๆนี้ก็ยังโอเคนะเนาะ ก็จะไปเรื่อยๆทุกคน <laughs> นี่ หาทุกคนแวะเบิ่งนี้บรรยากาศอยู่บนนี้หน่อยหนึงทุกคน จะเป็น อ่าวิวแบบว่าซ่องแม่น้ำทุกคนที่ว่าไล่มาประกบกันเนาะก็คืออ่าทางนี้เป็นน้ำห้อยสล็อตบอนที่ว่าขั้วเปเมื่อกี้นี่แหละทุกคนเนาะ จะมาทางนี้แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นน้ำกูดเนาะที่ว่าไล่มาแต่พุ่นแหละเนาะไล่มาแต่ฝั่งไทยพุ่นวะหรือจังได <laughs> เพราะว่า เขตทางนี้จะติดชายแดนไทยเด้ทุกคนเนาะมันก็จะไล่มาปองใส่กันนี้นะจะเป็นอ่าซ่องแม่น้ำลงมาโปะกันอยู่นี้แล้วก็ ไล่ไปต่อเนาะนี่บรรยากาศถือว่าวิวถือว่างามหลายได้ทุกคนเนาะแต่ว่า <laughs> อยู่น้ำปลาก็จะเห็นไห้เนาะ เห็นไห้ ไห้เขาก็เจาะเนาะ นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไห้เขาแหละเนาะ นี่ โอเคทุกคนเราเดินทางต่อเนาะเพราะว่า อ่าประเทศเลี้ยวไปหุ่นไปทางบันได้เก้าหุ่นถือว่าฝนตกมาหุ่นละเนาะดำปื้อๆมาหุ่นละทุกคน โอ้ ยุ่งยากเนาะฤดูฝนนี่ทุกคน เราเดินทางต่อนะ นี่บริเวณนี้ก็ยังปูย่างอยู่เนาะ ดินก็เริ่มสไลด์ลงมาแหละทุกคนแต่ละปีมันสไลด์ทุกปีอยู่แล้วแหละเนาะเพราะว่า เราเฮ็ด อ่าเส้นทางมันเป็นทางภูดอยนะทุกคน ปฏิปฏิเสธบ่ได้เนาะว่าสิบ่ให้มันสไลด์ลงมาเนาะเพราะว่าเนาะ นี่เบิ่งแต่ละบอนนี่เป็นภูซอยซอยสั้นหมดเลย ฝนตกไล่มันบ่มี ต้นไม้อุ้มต้นไม้ที่ว่าคอยรักษาดินบ่ให้ดินสไลด์มันก็ มันก็เริ่ม บ่มีไปนะทุกคนเนาะประชาชนน่ะห้างให้ตลอดสินะ ก็เฮ็ดให้ดินมันสไลด์ลงมาเนาะ นี่บริเวณนี้ก็ถือว่าเริ่มเริ่มสไลด์ลงมาแล้วทุกคนเนาะ <laughs> นี่บริเวณนี้ถือว่า มันหอบเอาขี้ดินมาบักหลายๆหนึ่งมาใส่หนทางทุกคน อ่ะ นี่ ถือว่าเปเพไป ไล่พอสมควรทุกคนเนาะแบบน้ำมันไล่ออกจาก ไล่ไปห้องบ่ได้นะมันก็เลยว่าซัดขึ้นมาอ่าหนทางอีเห็นในหนทางซอนะเห็นบอกเนาะ เส้นทางในชนบททุกคนเอ้ยเส้นทางในภูดอยเนาะ เรียบบริเวณแคมทางก็จะเห็นแต่ไฮเขาแหละทุกคนพูดเนาะ <laughs> ให้เขาสาวบาท บริเวณนี้เป็นบ้านผู้เลินนะทุกคน สังเกตเบิ่งเนาะบ่เห็นป่าไม้เลย ดินก็จะสไลด์เต็มที่แหละทุกคน ปฏิเสธบ่ได้เนาะ อู้ฟ้ามืดมาแล้วทุกคนบ่ฮู้ว่าสิห้ามบ่ให้อยู่ไสเนาะ มืดมาอย่างแหไล่เลย เส้นทางบริเวณนี้ก็ เปไล่เนาะ แถวนี้อาจจะ เสียหายไล่เนาะทุกคนแม้ว่ามัน ขึ้นบ่ได้แท้ๆนะมันก็เลยว่า ขึ้นมาหนทางเนาะมันไปแก่นี้บ่ได้นะคือนี่ขี้เยอะ เป็นขี้ดินมันสไลด์ลงมาเนาะ บริเวณนี้คือว่าเปไปหมดเลยเนาะ เป็นย้อนเมื่อคืนเมื่อวานนี่แหละทุกคนฝนตกแห้งละ น้ำมันก็ขึ้นหนทางเนาะ เฮ็ดให้หนทางไปไล่ไล่ นี่แล้วเราก็เดินทางมาฮอด อ่าบริเวณ สิเข้าบ้านผู้เลินนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวบ่เฮกจะเก็บภาพบรรยากาศบ้านผู้เลินให้ทุกคนได้เบิ่งนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ บ้านผู้เลินนะทุกคน ก็จะมีบ้านเฮือน ตั้งอยู่นำแคมทางนี่ ก็ไล่พอสมควรนะ ก็ มีบ้านเฮือนอยู่บริเวณนี้นะ โอ้เลี้ยงแต่ไก่เนาะ อึบ เราจะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งในตัวบ้านนะทุกคน อันนี้ก็เป็นตัวบ้านแหละเนาะแต่ว่าจะมีโซนลงมาลุ่มที่อีกตึมหนึ่งเนาะเราก็จะพาทุกคนลงไปเบิ่งเนาะแต่ว่าบรรยากาศถือว่าฝนใกล้จะตกแล้วทุกคน ต้องตกแห้งต้องตกหนักแล้วแหละเนาะเบิ่งฝนนี่อ่าบ้านนี้ก็จะมีห้องหม้อน้อยทุกคนเนาะห้องหม้ออ่าบริการหรือว่าสุขศาลานั่นเองเนาะนี่เราก็จะมาบริเวณแถวๆบ้านเนาะเห็นยังกินโอ้แล้วให้แล้วหน้าหมดละบ่ <laughs> โอ้นี่ฝนตกแล้วทุกคน ตกลงมาแล้วเนาะแล้วให้ละบ่ไม่จ้อง โอ้ฝนตกห่ำเลยทุกคน เปียกเลยห่ำบ้านนี้เนาะอึบโซนอยู่นี่บ้านหนึ่งเฮ็ดอีนาเฮ็ดอีนาไม่จ้อง <laughs> ไม่จ้องเฮ็ดจังเนาะพาฟืนบ่พาฟืนเนี่ยแม่เอ้โอ้ยวิวทุกคน เบื้องนี้ก็จะเป็นไฮเขาเนาะลงไปรวมก็จะเป็นไฮเขาเลยบ่เฮกอนุญาตกางคันห่มมื้อนึงกันทุกคนฝนตกเนาะอืมไปเลาะเบิ่งบรรยากาศเนาะก็ยังคือเก่านะทุกคนเนาะเขาจะบ่อยู่นะส่วนใหญ่อาจจะไปให้เขาหมดบ่เนาะกาดโอ้คนน้อยอาบน้ำบนนุ่งเครื่องเลยคนน้อยอาบน้ำ <laughs> อืมมิดจิลีเนาะไปให้หมดติโอ้ยฝนตกมาแล้วทุกคน ไปยังมา ได้ยังขนาดอยู่ห้องขนาด เออ <laughs> โอ้เพิ่นบันฟืนน้ำเอื้อยเพิ่นบ่นี่ นึ่งเขาบ่ บันฟืนนึ่งเขาเนี่ย <laughs> เอื้อยบ่หรือหรือหรือแม่ <laughs> เอื้อยหรือแม่ เอื้อยเนาะ โอ้ยังเป็นสาวอยู่พูดเนี่ย <laughs> ฝนตกลงมาเลยทุกคนเนาะ <laughs> เออ ฝนตกลงมาอย่างแห้งเลย คนบ่อยู่บ้านนะส่วนใหญ่ก็อาจจะไปให้เนาะ ไปให้เขาเสียยาเขา ช่วงนี้อาจจะเป็นเสียยาเขาละทุกคน บ้านเฮือนเขาเจ้าก็ หาผู้สาวกันทุกคน พาทุกคนไปเป็นผู้สาวเนาะ บายดี <laughs> เฮ็ดอย่างหนึ่งเขาบ่ โอ้มืดแล้วทุกคน บ่มีไฟเนาะโอ้มีอยู่แต่เพิ่นบ่ไตเทื่อเนาะ หนึ่งเขาแม่นบ่ เอาผู้งามแท้ผู้น้อยๆเนี่ยฮะมีแฟนแล้วบ่ มีแฟนแล้ว บ่ จุกันนะฮักปานนี้ต้องมีแฟนแล้วแหละนี่ อยู่ปอยังแล้ว
ปสอง
ปอสองโอ้เรียนหนังสือเก่งแท้ ผู้งามอีกเรียนหนังสือก็เก่งเนาะอยู่ปสองแล้ว ผู้เอื้อยเด้อยู่ปอยังแล้ว ผู้เอื้อยเด้ <laughs> ผู้เอื้อยเอาเรียนละติผู้เอื้อยนี่เนาะ เห็นอีนึงเขาทุกคน มันเกี่ยมสินึงเขาเนาะ ตอนนี้ก็สี่โมงแรงละเนาะแบงัวควายก็เริ่มเข้าแรงแล้ว นึงเลย <laughs> นี่ลงมาลุมนี่ก็ถือว่าเป็นเฮวแล้วเนาะก็เมนไฮเขาเจ้าอยู่ลุมฮะ นะ ฝนตกบ่เซาทุกคนเนาะ ฝนยังตกอยู่ บ่ให้กระโซนฝนอยู่ที่เฮือนเขาเจ้านี่แหละนะจักหน่อยหาฝนเซาแล้วก็ จะได้เดินทางกลับนะ เขาเจ้าก็ มิดนะทุกคนส่วนใหญ่ก็บ่อยู่ส่วน ส่วนใหญ่อาจจะไปให้เนาะ อันนี้ก็เป็นบ้านผู้เลินเมืองไชยสถานแขวงไชยบุรีเด้อทุกคนเนาะ แต่บ้านก็จะเป็นซ่องโซนโซนนึงไปทางนั้นโซนนึงมาทางนี้เนาะแต่ว่า อ่าแถวๆนี้ก็ก็บ่ไล่มาได้เนาะ มันจะอยู่นำสั้นภูมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะ เรือพันเน่ นี่ ตามหาล้านฝนตกบ่แห้งๆน่ะส่วนฝนได้ไหม
ที่นี่ที่นี่
<laughs> แล้วให้แหละ อ๋อ
อืม อืม
ให้
หญ้าแดงเขาแน่
ให้อยู่ถึงๆพุ่นน่ะ
อืม
อ๋อเคี้ยวอมหุมแล้วเด้
หญ้าเขานั่งแหละ
ทางยาทางเขาเนาะ อืม
อืม นกน้อยแต่เป็นห้า
อ๋อ <laughs> อดีตสหพันธ์แม่ยิงบานนะทุกคนบ่เฮ็ดฮู้จักเพิ่นนะ นี่เฮือนเพิ่นก็อยู่นี่นะ นี่นางท้าฝนเสาอยู่นี่เบิดหนึ่งนะทุกคน บ่เฮ็ดจะโซนฝนอยู่นี่แหละนะ ฝนตกแห้งเลย และฝนก็เริ่มเสาแล้วทุกคนเดี๋ยวบ่เฮกพาทุกคนเดินทางกลับเนาะเมื่อกี้นี้บ่เฮก อ่าโซนฝนอยู่ เฮือนคนนี้นะทุกคน ตอนนี้ฝนเสาแล้วเดี๋ยวบ่เฮกพาทุกคนเดินทางกลับเลย เส้นทางก็อาจจะยากแหละทุกคนเนาะเพราะว่าฝนตก <laughs> อาจจะมืดเนาะ เอาเลย นี่ เออ คือว่าเปียกมันเลยเนาะ นี่ ก็จะอยู่ข้างเทิงมันก็มีเนาะบ้านเฮือนเขาเจ้าทุกคน อ่านี่ฝนตกเนาะคนก็กำลังเดินทางกลับมาจากไร่จากสวนเนาะทุกคน อีกโซนหนึ่งก็จะอยู่ทางนี้โรงเรียนประถมก็จะขึ้นไปเส้นนี้นะทุกคน อ่า พอตอนนี้มื้อนี้ค่ำละเดี๋ยวบ่เฮกพาทุกคนเดินทางกลับซะเนาะทุกคน นี่ฝนตกเสาร์นะทุกคน ก็ได้เฮ็ดให้หนทางเปียกแล้วก็มีน้ำที่ว่าไล่อยู่นำข้างทางประมาณนี้แหละเนาะนี่บรรยากาศ อ่าหลังฝนตกก็จะประมาณนี้ได้ทุกคนเนาะ ก็จะมา อีกโซนหนึ่งก็จะมาบริเวณนี้แหละทุกคน ออกจากบ้านผู้เลินบอนประเทศมานี้ที่ว่าจะกลับไปดอยเก้าเด้อทุกคนเนาะ อ๋อลมแห้งเลยทุกคน ลมแห้งเลย ก็จะประมาณนี้นะทุกคนเนาะอยู่ที่บ้านผู้เลินนะสำหรับวิดีโอนี้บอเฮกเอาไว้นี่ก่อนเด้อทุกคนเนาะค่อนข้างมันค่อนข้างเฮใจยากเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันวิดีโอต่อไปทุกคน